สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นของเล่นกันมีอะไรบ้างดูกันเลยนี่ elephant นะครับก็คือเจ้าช้างนั่นเอง buffalo มาวิ่งแข่งกันวิ่งคู่กัน โอ้ buffalo วิ่งเร็วกว่านะครับ มีตัวไหนอีกนี่ cow วัวมาแล้วครับ โอ้ buffalo ก็ยังวิ่งเร็วกว่า buffalo นี่คือวิ่งเร็วมาก เราเปลี่ยนคู่บ้างเปลี่ยนคู่บ้าง elephant วิ่งแข่งกับ cow เฮ้ย elephant มันวิ่งเป๋นะครับ โอ้แต่วิ่งเร็วเนี่ย elephant วิ่งเร็วมากดูสิโอ้โหซอยเท้ายิกๆเลย ต่อไปนี่เรามาโชว์ไอ้เข้บ้างนะครับ มันไม่ค่อยถอยเลย ต่อไปเป็น fish คือเจ้าปลา ทางไม่ค่อยตรงนะอันนี้มันเป็นล้อ นี่แล้วก็ dinosaur zebra นี่ก็ dinosaur นี่ก็ dog สุนัข นี่ก็ rat ตัวหนู โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดติดตาม and subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย